สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะคะ วันนี้ป้าคำใสก็มานั่งดูลานปู่แล้วก็มานั่งส่องดูคนมันก็เงียบๆเนาะวันนี้เนาะ คือบางคนก็ไปศาลนะคะ อันนี้ป้าคำใสก็รออยู่ตรงนี้ละค่ะ อยู่ตรงร้านค้านี่แหละ โอ้ ตรงร้านค้า แล้วก็รอ FC มาไหว้ปู่อยู่นะคะ ก็วันนี้ยังไม่เห็นใครมานะคะ วันนี้อนุวัฒน์ก็ไปแล้วนะคะ เขาไปศาลกันแล้วนะคะ เนาะ อนุวัฒน์ก็ไปแล้ว ก็เหลือกี่คนล่ะอยู่ในนี้ ก็มียูทูบเบอร์นะคะ ก็มีแต่ผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายก็มีหมวดฟื้นเด้อ แล้วก็ไทยบ้านนอกนะคะ แล้วก็นุนี้นะคะ แล้วก็มืดนะคะ อยู่ที่นี่ อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ อยากขายเสื้อผ้าเด้ FC เอ้ย เมื่อวานนี้ก็ได้ขายนะคะ คือเสี่ยบอยมาซื้อให้เมื่อวานนี้ นี่ก็สวยมาก ค่ะ ขอให้ได้ขายดิบขายดีเด้อ ขายดิบขายดีเด้อ ขายให้หมดให้หมดนะคะ ทีนี้เหลือ 16 ผืน เหลือนะคะ ผืนที่ 4 เซน 6 เซน 8 10 เหลือ 16 ผืนนะคะ ลายเกาะ 16 ก็วันนี้ก็เงียบๆ นะคะ เดี๋ยวก็จะมีรำนะคะ วันนี้ดีนะคะ ที่จะมีรำ ก็มีเสื้อผ้าสวยๆ นะคะ เดี๋ยวป้าคำใสก็จะตอบไลน์นะคะ ก็มีสีเขียว สีฟ้า สีอะไรเนาะ อันนี้สีแดงเลือดหมูนะคะ แล้วก็มีกางเกงกระโปรง มีผ้ามัดหมี่ มีชุดผู้ไทยดำแดงนะคะ แล้วก็มีสีเขียวนะคะ ผ้าถุงสีเขียว แล้วก็ลายขอ สีน้ำเงิน สีส้ม สีฟ้า สีแดงนะคะ แล้วก็สีกรมด้วยนะคะ แล้วก็มีผ้าถุงที่ยังไม่ได้เย็บก็มีนะคะ สีเหลืองก็มีนะคะ <coughs> เสื้อก็มีเยอะนะคะ เสื้อนี้ก็ นี่ค่ะ เสื้อนี้ก็เบอร์ M นะคะ ก็ขอให้ได้ขายบ้างเถอะวันนี้นะคะ ปู่ ได้ขายเยอะๆ บ้างเถิด นี่ค่ะ ก็ผ้าขาวม้าหมักโคลนก็มีหลายสีนะคะ แขนสั้นแขนยาว แขนสั้นแขนยาว แล้วก็มีเสื้อคลุมด้วยนะคะ ผ้าขาวม้าหมักโคลนก็มีเสื้อคลุมด้วย เสื้อแขนสั้นแขนยาว แขนสามส่วน แล้วก็ผ้าคามแบบพิมพ์ลายก็มีเป็นเสื้อคลุมด้วยนะคะ แล้วก็สีเขียวก็แขนสามส่วนแขนยาวนะคะ สีขาวสีเหลืองก็มีนะคะ แล้วก็มีผ้าไหมสีเหลือง ชมพู สีน้ำเงิน สีม่วงนะคะ ก็มีหลายสีนะคะ สีแดงก็มี สีเขียวก็มี สีเหลืองก็มีนะคะ ชุดแสกก็มีนะคะ ชุดแสกก็มี ชุดแสกก็มีสีแดงนะคะ สีเขียวเหนียวซับ แล้วก็สีออกม่วงๆ ก็มีนะคะ แล้วก็ผ้าขาวม้าก็มีหลายสีนะคะ ก็กระโปรงก็เหมาะสำหรับที่ไปวัดไปวานะคะ กระโปรงเข้าพรรษานี่ก็ไปทำบุญทำทานนี่ก็ใส่กระโปรงนะคะ ก็สวยมากนะคะ ถ้าใส่กระโปรงใส่ผ้าถุงนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ คือสบู่ฮันนี่โซปนะคะ ถูแล้วก็สบายกลิ่นหอมนะคะฮันนี่โซป <coughs> แล้วก็มีครีมบำรุงผิวด้วยนะคะ TP Skin เจลล้างหน้า ครีมกันแดดนะคะ ครีมหลอกฝ้าด้วยนะคะ ใช้แล้วก็ผิวนุ่มนวลนะคะ คือผิวพรรณจะเปล่งปลั่งนะคะ TP Skin มีเจลอาบน้ำ มีครีมล้างหน้า มีกันแดดนะคะ <coughs> ก็สบู่ฮันนี่โซปนะคะ ติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ เดี๋ยวติดต่อช่องไหนนะคะ ติดต่อทางใด เดี๋ยวป้าคำใสเปิดดูก่อนนะคะ ป้าคำใสก็มันจำไม่ค่อยได้นะคะ แก่แล้วก็จำไม่ได้นะคะ ถ้า 20 ก้อนก็ 1,280 นะคะ 20 ก้อน ฮันนี่โซปนะคะ ก็ 5 ก้อนก็ 335 นะคะ ถ้า 10 ก้อนก็ 660 บาทนะคะ ฝากด้วยนะคะ สบู่บริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ ถ้า 50 ก้อนนะคะ 50 ก้อนนี้ราคาเพียง 3,100 นะคะ 3,100 หนึ่งก้อน 69 นะคะ 69 69 นะคะ แล้วก็ค่าส่งอีก 60 บาทนะคะ <coughs> ถ้ารักใครชอบใครก็ซื้อฝากได้นะคะ คือ 5 ก้อนนี้ราคา 335 นะคะ ถ้า 20 ก้อน 1280 นะคะฮันนี่โซป ถ้า 100 ก้อนก็เพียง 6,000 เท่านั้นนะคะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะคะ ดูโฆษณาด้วย แล้วก็ฝากสบู่ฮันนี่โซปใช้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ แค่ 5 ก้อนก็ 335 เท่านั้นนะคะ ถ้า 20 ก้อน 1280 นะคะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ